เรียบร้อยไอสัตว์เอ้ยประวิงเวลาไอ้ขัวควยเอ้ยเย็ดแม่มันยาอ่อนกูก็ไฟพ่อโอ้ my god โอ้ my god ถ้าส้นตีนเฮ้ยมันชาเล่นหางมันซาเล่นหาง มันซาเล่นหางมันซาเล่นหางงูอะไรตุ๊กแก หักคอยละมันหักคอยละมัน งูอะไรหลอกเข้าไปหักคอยละมันอีกรอบหนึ่งองคุด ทวงพระขันวิ่งเข้าไป กูหลอกไอ้สัตว์กูหลอกกูพูดมึงได้ยินใช่ไหมกูรู้มึงได้ยินกูหลอกไปเพื่อนเฮ้ย ระวังระวังลากมาสูนควางขวาน ว้าวสวัสดีครับเรียกผมว่าโจแล้ววันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมหักคอเอราวัณ เพิ่มเติมคืองงครับงงเพราะตอนนี้นะครับผมเอ่อเกมคิมิสึก็ออกมาสกัดก็ออกมากิวตี้เกียร์ก็กำลังมีอัปเดตตอนนี้ผมเล่นทุกเกมนะครับ พอมาจับ Tekken แม่งมั่วเลยครับปุ่มปุ่มมันมั่วจริงๆนะเว้ยถ้าใครเล่นเกม fighting แบบว่าอ่าในอาทิตย์หนึ่งแบบหลายๆเกมอ่ะมันจะกดผิดอยู่นะครับผมผมว่าผมน่าจะกดผิดบ่อยอยู่นะวันเนี้ยแต่ก็นะแต่ผมรู้สึกว่าคลิปนี้มันจะไม่ฮาหรอกครับเพราะว่าคลิปนี้ผมรู้สึกว่าผมน่าจะแบบว่า ตึงๆพอสมควรนะครับ มันไม่คงไม่ยากไปกดสกัดหรอกไอ้เหี้ย fahkumram อ่ะจากที่กูเล่นเมื่อวานอ่ะแม่มันเอ้ย โอ้โหมึงแต่งตัวซะ เทพนิกะเลยโคตรแม่ง What เฮ้ยมันชาเล่นหางมันซาเล่นหาง มันซาเล่นหาง เทวะล่างมันซาเล่นหางเทวะล่างเทวะล่าง มันซาเล่นหางงูอะไรตุ๊กแก หักคอยละมันหักคอยละมัน งูอะไรหลอกเข้าไปหักคอยละมันอีกรอบหนึ่ง หลอกวิ่งเข้าไปซอกแซกซีซัดปุ๊บนี่ไงนี่ไง ถ้าเฮียอะไรวะซอกแซกซีซัดอ๋อพี่บูมไอ้เฮีย <laughs> มันออกมาเองนะเมื่อกี้ อืม อันนั้นแน่อึ๊บอ้าวบูสปาร์กยังได้อยู่อ๋อ อ๋อ อ้าวกูก็พลาดเป็นนะเนี่ย พอแล้วเฮชิเฮชิ จับทำเฮียเลย เข้าไปไหม อืม ผมติดกำแพงครับผมยังไม่ได้มีคอมโบมันชาเลนหาง อืมงูอะไรตุ๊กแก งูอะไรตุ๊กแก องคุด ทวงพระขัน โคตรแมงมาด้วยเฮ้ยไอ้นี่กูทำไมกูมาจังวะเนี่ย เอ้าขากูเหรอ เมื่อกี้ได้เฟรมลืมลืมนี่ไง นี่เอ้ยทันได้ไงวะ เฮ้ยปักเคี้ยนี่แม่งลงแต่ล่างไอ้ฮาเนี่ย อืมอืม ชิคาทาเกโร่อย่าเวลาสกัดไว้ อ้าวกูโดนละ โอ้ตาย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 กู มันเริ่มเอาแล้วผมไม่ค่อยเข้าใจ string ใหม่มันว่ะไอ้ stance ใหม่มันอ่ะผมไม่ค่อยรู้นะ punish ดีอยู่นะ อืม อืม งูไล่ งูไล่ไปไหน พญาไก่ไปไหน โอ้ ครับ อ้าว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 แล้วทำไมไม่กันล่ะพี่ อายาทำไมมันไม่ถูกแล้ว คอมโบทำไมมันไม่ถูกแล้ว ถ้ามันถูกมันก็จบแล้วแท้ๆ อืมอืมอืมโอเค อืมอืมโอ้พลาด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  อืม อืมอืมอืมมาหักคอยละวันอย่างนี้ต้องตะเพียนแฝงต่อเอา พิธาเว้ยว่ามีหยังได้อยู่ บอกบางซะจริงฮุบ ตูมไอต่อต่อต่อกำลังมันกำลังมัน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  มันละกูมันละ โบโบมาโบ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  โบโบต่อโบโบเออ ลมเอาโขดแมวลมหายใจเข้า ลงล่าง เดาผิดจับหัวลงล่างเดาถูกมัดฉาเล่นหางมัดฉาเล่นหางปั๊บปั๊บตีเขา ฮึบฮึบฮู เฮ้ย ระวังระวังลากมาสูนควางขวาน วิ่งเข้าไป กูหลอกไอ้สัตว์กูหลอกกูพูดมึงได้ยินใช่ไหมกูรู้มึงได้ยินกูหลอกไปเพื่อนมัดชาเล่นหางยันอยู่ที่ยันอยู่ที่มัดชาเล่นหาง กูหลอกได้ยินนะกูหลอกมันเมื่อกี้มันได้ยินกูด้วยอะไรแน่ ไอ้สัตว์ โอ้โหยังไงของมันวะ โอ้โหโอเคโอเคกูพลาดเองเมื่อกี้ อย่าถึงกำแพงนะ เดี๋ยวนะ พลาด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  เฮ้ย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  เฮ้ยไม่ทำอะไรเลยเฮ้ย เออขาเนี่ย ยับดอก พลาดพลาดกูพลาด สองรอบแล้วไอ้สัตว์ หายใจเข้าดิ ไอ้เหี้ยนี่แม่งเอ้ยมึงอะไรของมันวะ สแตนหีแตกเลยกูมึง โอ้ โอ้สวยแล้วไอ้สัตว์ โอ้ถ้าเมียมัน เอาละกู กูโดนมาเล่นละ กูโดนมาเล่นละมัดฉาโดนเล่นละ มัดฉาเล่นหาง เอาเอามัดมัดฉาเล่นหางอืมอืมมา นาคามุดบาดาลอืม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  นาคามุดบาดาลอีกรอบหนึ่ง นาคามุดบาดาลสามรอบติดอืม มา อืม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  เข้าถูกแล้ว โอ้ไม่น่าเลยไอ้ท่ากระโดดส้นตีนของมันเนี่ย แม่งคาเนี่ย เอาสแตนเกตคือหาอะไรไม่รู้โอ้ย อะไรวะ อะไรของมึงวะ อืมอืมโอ้โหมีแพรรี่ด้วย เว้ย ก็สนุกดีนะ ปาด ผมก็อุบาทชาติชั่วเสือกทำตัวอุบาทมากกว่าผมมึงอีกนะโคตรแม่มึงไอ้สัตว์ มาตาสุดท้ายละผมเอาจริงแล้วนะ พรุ่งนี้ทีอะ เกลียดท่าไอ้เหี้ยกระโดดมามากเลยเหี้ย ระยะคือมันขึงเราอะ มาฆ่าเนี่ย นั่ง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  โอ้โห โอ้โหโอ้โห สมแม่งเป็นตระกูล Mishima จริงๆซ้ำดีดี โอ้ อืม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  โอ้โหไอ้เหี้ยท่าเหี้ยนี่อีกแล้วไอ้สัตว์แม่งไอ้อะแม่งกระโดดมานะไอ้เหี้ยไม่มีรีพีกันไงไอ้เหี้ยเกมเหี้ยเนี่ย โอ้โหบักหัวคุยเนี่ย โอ้ยเหี้ยท่าเหี้ยเนี่ย แก้ไงวะ โอ้ยบักหัวคุยเอ้ย อืม ไอ้ท่ากระโดดสุดปัญญาอ่อนของมึงเนี่ยไอ้ที่มันเป็นบนปะวะ อืม ไอ้ห่า โอ้เรียบร้อยเลยสัตว์ กูยังอยู่อีกเหรอไอสัตว์โอมนึกว่าตายไปแล้ว แม่งเอ้ย เออ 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 ฮา เอา เอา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  ไอ้ท่าเหี้ยเนี่ย แม่งเอ้ย เอากูไม่ใช่ King ไง อืมอืมอืมโอเคสมควรโดนละ โอ้ย โอ้ยโอ้ยไอ้ท่าเหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย โคตรแม่มึงจักมันโอ้โห ท่าไม่งโง่ท่าเดียวเลยอะ มา เจอ King ว่ะ โอเคนะ มึงแต่งตัวเป็นอาร์เมอร์ King หรือเปล่า ไอสัตว์เอ้ยพาวเวอร์เล่นเจอเหมือนโกโก้ไฟเลยอะเคยดูโกโก้ไฟปะ โกโก้ไฟไอสีแดงอะที่มันเป็นขบวนการโกโก้ไฟเป็นขบวนการอะไรวะเอ้ยไอสัตว์นี่ให้กูพูดก่อนเนี่ยเฮ้ย มันเป็นขบวนการแบบว่าดับเพลิงอะแบบหน่วยดับเพลิงอะ โอเคกูพลาดกูลืมกูลืม อันนี้ได้เฟรม อาร์ เค โอ that's right ฮ่าฮ่า อืมอืม อืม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  อึบอึบโอ้ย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  เฮ้ยไอ้เหี้ยกูลืมมันต้องไงวะ อ๋อโอเค <laughs> โคนแม่งเอ้ยไอสัตว์กูโกไฟไอสัตว์ <laughs> โอ้ยลืม โอเคโอเคโอเคมีอีกดอกหนึ่งจ้ะ ลืมบอกแล้วจ้ะทางไหนเอ่ย ตรงกลางเราถูกแล้ว โอ้ยศอกไม่ได้เหรอ เมื่อกี้ไม่ได้เฟรมนะต้องระวังนะ อืมอืมอืม อืมอืม เฮ้ย โอ้โหไม่เข้ามาก่อนวะ โอ้ชิบหายแล้ว อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ใช่ใจเอสวิงไอ้สัตว์ โอ้ ยชิบหายแล้วโอ้ โอ้ Rolling Dead Candle นั่น บักฮานี่ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคเจนสวิงเราถูกเราถูก พอแล้วไอ้เหี้ย กูบ้างดิ หักคอ อ้าว โอ้ ปุ๊บหักคอแล้วมัน ตายซะเถอะอืม อืมอืม โอ้ยเย็ดแม่กูเกลียดเกลียดนะสติงจับเหี้ยเหี้ยเนี่ย อืม อืม เอาขวดแม่มึง เอาบ้างไอสัตว์เอาบ้างไอเหี้ย เอาบ้างไอสัตว์หืมเอาบ้างเอาบ้างมึงอะ โอ้ ลุกขึ้นมาลันเชอร์เลยเหรอไอสัตว์ อะ ไอสัตว์กูกูไฟไอเหี้ย โอ้ เรียบร้อยไอสัตว์เอ้ยประวิงเวลาไอขัวควยเอ้ยเย็ดแม่มันยาอ่อนกูก็ไฟพ่อมึงละมึงงี้เหรอไอเหี้ย อืม อืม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  โอ้โหไม่มึงต้องลุกขึ้นมาแล้วทำท่าไอ้เหี้ยอย่างนี้ทุกทีวะ ขวย เอา เอานี่ โอ้โหชอบใช้สเต็ปแม่งกันเหลือเกิน เอา เอาห่ามึงเอ้ยลุก หลบได้เลยนะเมื่อกี้หลบได้แล้วนะ โอ้ยขวยเอ้ยแม่งปัญญาอ่อนว่ะ โอ้ยห่านี่แม่งโคตรแม่งพญาไก่ให้ลงไปควาย ไอสัตว์เนี่ยแม่ โอ้โหแม่งเอ้ยจับมันมันกดแล้วนะมันไม่รู้ต้องกดจังหวะไหนเว้ย โอ้โอ้ขามเอ้ยบักหัวขวยเอ้ย หาโคตรรำคาญเลยอืม อืมจับบ้านมันไงไอ้เหี้ยอืม อืมอืม อืมอืมอืม โอ้คิดแม่งเอ้ย อืมโหดแม่งพญาไก่ไปเล่นลมไอ้สัตว์ อืม โอ้ โอ้โหไอ้เย็ดแม่ ไอ้เย็ดแม่ไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้ไอ้ข่วยเอ้ยเริ่มมาแม่งทำแต่แจ๊บอ่ะ เออ อืมอืม โอ้ยพอแล้วโอ้ยมึงเป็นเหี้ยเลยเนี่ย ไอ้ห่าแจ๊บแม่งลูกเดียวเลยควาย น่ารำคาญเว้ยเอาจริงป่ะแม่ง แม่งน่ารำคาญอ่ะสิ่งที่แม่งทำอ่ะ โอ้ยเย็ดแม่มึงเอ้ยจับแม่ง โอ้ เว้ย โอ้แม่งน่ารำคาญว่ะไอ้เหี้ยโอ้ปวดหัวไอ้เหี้ยปวดหัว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  อืม ไม่ให้จังหวะเลย โอ้ท่าเหี้ยนี่รำคาญมากสติงเหี้ยนี่ของไอ้เหี้ยจินเนี่ย เอาบอกคุย จับไม่ทันเหรอ โอเคไป หาเอ้ยเมื่อกี้เกือบแล้วผมจับมันนะครับจับไม่ทันด้วยนะเมื่อกี้บอกเลย
โทษตัวแกเองที่ดันดวงซวยเถอะ
มาไอ้เหี้ยมา โมโหจัด สุดท้ายนะเว้ย <laughs> มันลงมันก็เลื่อนขึ้นได้ครับ ยับบนท่าเจนี่เหมือนเดิมทุกๆอย่างเหมือนเดิมชีวิตมึงอะ อืม ไม่สนเลย มันไม่สนเลยเมื่อกี้ เอาเสือกติดกำแพงอีกโคตรแม่มึง เอาไปโอเคโอเคไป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  ไปจิน โอเค โอเค ไม่เป็นไร ท่าเฮียนี่อีกแล้ว แม่งแกล้งไงวะ อืม อืมอืม โอ้ โอ้ย โอ้ยกดผิดท่าไอ้เหี้ย เอ้ย เดี๋ยวมันก็ตัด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 ไป อ้า ท่าส้นตีนนี่แม่ง แสดงว่าตัดล่างเมื่อกี้มันน่าจะได้เฟรมนะ ไอ้ควย โอ้เกลียดมากเลยอะไอ้ท่าเหี้ยนั่นอะเหี้ยอะไรก็ไม่รู้กูมึงอะ โอ้ my god โอ้ my god ท่าส้นตีนเหมือนเป็นท่าเดียวที่แม่งใช้ชนะกูแล้วอะ เอา โอ้โวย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  เออ แม่งเหมือนเป็นท่าเดียวเหรอที่แม่งใช้ชนะกูได้อะ โอ้มึงใช้อีกแล้วโอ้ท่าอะไรวะเนี่ย ท่าอะไรของมึงวะนั่นน่ะฮะฮะ ฮะท่าอะไร ท่าหีท่าแตกอะไรของมึง ฮะ ฮะ ฮะฮะ โอ้ my god ไม่สนเลย เอา เอา เอาไปไป ก็ชนะอยู่และเว้ยวันนี้ จบแล้วครับสำหรับวันนี้ ถ้าใครมาดูผมหัวร้อนก็คงจะถูกใจนะแต่ถ้าใครอยากจะมาดูคนเก่ง <laughs> ไปดูช่องอื่นนะครับผมอย่างที่บอกไปว่า เวลาสมมตินะครับผมถ้าเวลาผมพูดมากเนี่ยความเก่งของผมมันจะลดลงนะครับผมตอนสุดท้ายเนี่ยคือแบบว่ากูไม่ไหวแล้วนะครับขอเงียบหน่อยนะครับขอชนะไอ้คนนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวพูดให้ <laughs> นึกออกว่าขอชนะแม่งก่อนเดี๋ยวพูดให้นะครับผมก็สนุกดีนะครับผมวันนี้สำหรับ Tekken มัน อ่ามันเริ่มเข้าลู่เข้ารอยนะผมรู้สึกว่า Armor King มาใช่ไหมแล้วก็อะไรสามย่าสูไอ้มีมีสวยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมาดากัสการ์มาใช่ไหมแล้วที่ผมสนใจมากที่สุดก็คือ ปีหน้านะครับผมว่าไอซีซั่นสามเนี่ย มันจะมีตัวละครตัวอะไรมาบ้างนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนผู้ ผู้พัฒนาไม่ใช่ผู้พัฒนาสิ dev มันเป็น dev ที่แบบว่าอ่าคนออกคอนเทนต์เนี่ยเกมเนี่ยนะครับเปลี่ยนเป็นทีมเดิมนะครับทีมที่เคยออกภาคเจ็ดนะเออนะเพราะว่าทีมมันห่วยๆเนี่ยเขาบอกว่าเป็นทีมใหม่ใช่ไหมผมอยากรู้เหมือนกันว่าสมมุติถ้าคอนเทนต์ดีๆเนี่ยแนวทางเกมกลับมาแบบดีๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าตอนเนี้ย Street Fighter มาแรงมากนะครับสกัดชุดว่ายน้ำอะไรเอ่ยเนี่ยมาแรงสุดๆนะ Tekken มึงก็ตามไม่ทันนะครับไม่ทันนั่นก็ เห็น Mortal Kombat แล้วนะครับอย่าเป็นแบบนั้นนะโอเคปะสำหรับวันนี้ผมรู้สึกว่าผมพูดมากเกินไปละ สวัสดีครับ